โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบเอ็ดทับแปด หมู่ที่ หก ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน คณะครู สิบสี่ คน โดยมีผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข คือ นายวิโรจน์เดิมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเซะใต้ และนายรุยวันเจอาแซ ครูโรงเรียนบ้านตาเซะใต้ ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ มีการประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภายใต้โครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมโครงงานป้องกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนได้ดำเนินการทั้งสิ้น สาม ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยในแต่ละห้องมีการแบ่งคณะกรรมการออกเป็นสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียนช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงานดูแลความสะอาด ความเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่สอดส่อง ดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือที่บริเวณอาคารแหล่งมั่วสุมสูบบุหรี่ ฝ่ายกิจกรรม จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม และจัดกิจกรรมในกลุ่มเพื่อนๆ มีการประเมินผลการทำงาน ประกาศผล และมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำทุกเดือน โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการการจัดสภาพแวดล้อม มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน จัดทำประชาสัมพันธ์ดำเนินการเฝ้าระวังและไม่รับการสนับสนุนจากผู้ผลิต หรือนำเข้าผลิตภัณฑ์ยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ แอลกอฮอล์ลงในการเรียนการสอนและกิจกรรม อีกทั้งนักเรียนยังมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เช่น กิจกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม ด้านกีฬา ด้านดนตรี ด้านอาชีพ ด้านจิตสาธารณะ ด้านวิชาการ การรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมครูแด ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการสำรวจการใช้ยาเสพติด มีการคัดกรอง จำแนกออกเป็น ห้า กลุ่ม คือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีการรายงานผลต่อต้นสังกัด โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่านักเรียนภายในโรงเรียนบ้านตาเซะใต้ เป็นกลุ่มปลอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ ดำเนินการกำหนดนโยบายในการบำบัด และส่งต่อให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา มีการให้คำปรึกษา และให้เครือข่ายผู้ปกครอง ดูแลเอาใจใส่นักเรียนมากขึ้น และคอยติดตามเป็นระยะ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ ดำเนินการจัดให้มีตู้เสมารักษ์ เพื่อร้องเรียนปัญหายาเสพติด และอบายมุข รวมทั้งเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดำเนินงานการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และอบายมุข ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านตาเซะใต้ ได้กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ มีห้องปฏิบัติงาน แต่งตั้งกรรมการรับผิดชอบ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มีการกำกับดูแลติดตาม ประเมินผล รวมถึงสรุปรายงานต่อต้นสังกัด และประสานงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านตาเซะใต้มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สถานศึกษาปลอดภัยร่วมใจต่อต้านยาเสพติด โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน เค เอ็ม โคนา ห้า Step Model เคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารจัดการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุข โดยใช้ฐานของการสร้างปัญญา สร้างนิสัย ให้ความรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เข้มแข็ง และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ มุ่งสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ดำเนินการตามวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ จากผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ผ่านมา พบว่าปัจจัยที่สำคัญ คือ K Knowledge ความรู้ สร้างการรับรู้ให้ความรู้เรื่องยาเสพติดและอบายมุข การป้องกันและแก้ปัญหาให้กับนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง M Moral คุณธรรม ส่งเสริมและสร้างการรับรู้ในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นพื้นฐานของนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซี โอ Coordination ความร่วมมือของทุกภาคส่วน N Network การสร้างภาคีเครือข่าย เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบความสำเร็จ โรงเรียนจึงได้กำหนดให้มีการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายหลักสี่เครือข่าย หนึ่ง เครือข่ายสถาบันครอบครัวและชุมชน พ่อ แม่ ญาติ พี่น้อง ผู้ปกครอง และชาวบ้าน สอง เครือข่ายสถานศึกษา ผู้บริหาร ครูและบุคลากร นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา สาม เครือข่ายสถาบันศาสนา ผู้นำศาสนา โต๊ะอิหม่าม คอเตบ บีลาน สี่ เครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อำเภอ โรงพยาบาล สาธารณสุข ตำรวจ เทศบาล A Activity กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ในการป้องกัน ทุกภาคส่วนมีความร่วมมือในการจัดกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ในการป้องกันปัญหายาเสพติด ห้า step step ที่หนึ่ง สร้างภูมิคุ้มกัน เป็นกระบวนการสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกัน สถานศึกษาจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามกลุ่มสนใจ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักและปลุกจิตสำนึกไม่ให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ถือเป็นการป้องกัน step ที่สอง การค้นหา เป็นกระบวนการสร้างพื้นที่ปลอดภัย สถานศึกษาจัดระบบการคัดกรอง จำแนกกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม คือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สเต็ปที่ สาม การรักษาเป็นกระบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็ง หากมีกลุ่มเสพ กลุ่มติด สถานศึกษาจัดระบบการส่งต่อเข้าสู่การบำบัดรักษาตามระบบสมัครใจ การนำเข้าสู่กระบวนการจิตสังคม บำบัดในสถานศึกษา และค่าย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สเต็ปที่ สี่ การเฝ้าระวัง เป็นกระบวนการเสริมสร้างความมั่นใจ โรงเรียนดำเนินการจัดให้มีนักเรียนแกนนำ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเฝ้าระวังไม่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด จัดระเบียบพื้นที่เสี่ยง และมีการขจัดปัจจัยเสี่ยงที่อับ โดยจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่ให้เอื้อต่อการไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สเต็ปที่ ห้า การบริหารจัดการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงาน มีแผนปฏิบัติการ และการอำนวยการ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประมวลผลการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ สรุปรายงานแจ้งหน่วยงานต้นสังกัด ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านตาเซใต้ มีการลงนามบันทึกข้อตกลง สัญญาร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนในเครือข่ายสี่โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนอิสลามบำรุง โรงเรียนวัดประดิษฐ์บุปผา โรงเรียนบ้านตาเซเหนือ โรงเรียนบ้านบอกอ โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ครูผู้สอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลักการดำเนินงานของแต่ละโรงเรียน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนตนเอง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนแกนนำเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ทั้งสี่ฝ่าย เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาในห้องเรียนร่วมกัน จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านตาเซใต้ ที่กล่าวข้างต้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ ดังนี้ การประเมินได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รอบที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง จำนวน สอง รายการ ผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนบ้านตาเซใต้ ยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุขตลอดไป